สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมพาทุกคนไปเดินในส่วนของ side quest แล้วก็ daily quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วอะเนาะและผมได้ทิ้งท้ายไว้ตอนจะจบคลิปอะครับว่าผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเลือกซื้อในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่เกวูฟทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อรองเท้าแล้วก็ประดับทั้งสองข้างครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ มันจะเป็นอาวุธ Adulter แล้วก็สามารถทำการ reform ไปเป็นอาวุธ Viva-Tz ได้ครับ ซึ่งในส่วนของอาวุธตรงนี้นะครับ เราก็จะได้จากดัน Villa of Deception ครับ หรือดันเฟย่านั่นเอง ดันเฟย่ามันจะมีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบยากครับ ผมไม่แน่ใจในส่วนของอาวุธ Adulter ครับ มันจะสามารถ drop ในส่วนของดันเฟย่าแบบง่ายหรือเปล่า แล้วถ้ามัน drop ได้เนี่ย มันจะ drop ในส่วนของลูกน้องหรือบอสเท่านั้นครับ ถ้าใครรู้ตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้นิดนึง อาวุธที่มัน drop อะครับ มันก็มีหลากหลายอาชีพมาก ยกตัวอย่างในส่วนของ main ช่องเราละกัน นั่นก็คือ Inquisitor สาย Third Flame Bomb แล้วก็ Explosion Blaster ครับ เราก็จะมีอยู่ สอง สนับ สนับแรกก็จะเป็น Adulter Knuckle ครับ มันจะเสริมในส่วนของสกิล Tiger Cannon แล้วก็สกิลระยะใกล้ให้แรงขึ้นครับ ในส่วนของ Adulter Claw เนี่ยก็จะเสริมสกิล Rampage Blast ครับ และถ้าเราได้มาแล้วนะครับ และเรายังไม่พอใจเนาะ เราสามารถเอามันไป reform ได้ครับ เป็นอาวุธที่ชื่อว่า Viva-Tz Knuckle กับ Viva-Tz Claw ครับ ในส่วนของ Knuckle ก็ยังเหมือนเดิมเสริมสกิล Tiger Cannon ครับ ยังไม่เสริมในส่วนของสกิล Third Flame Bomb ครับ แม้เราจะทำการเกรดไม่ว่าจะอยู่ที่เกรดอะไรเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Claw ก็เช่นกันครับ ก็ยังไปเสริมในส่วนของสกิล Rampage Blast เช่นเดิม แล้วก็นอกจากอาวุธแล้วมันยังมีในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ที่ผมได้พูดไปตอนแรกนะอุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้สามารถหาแลกได้ด้วย Ametrine Fragment ที่เราเดิน Main Quest แล้วก็ Daily Quest กันนั่นเองครับ มีทั้งสายกายภาพแล้วก็สายเวทครับ มีในส่วนของมัฟเสื้อรองเท้าครับ และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของประดับทั้งสองข้าง มันยังสามารถทำการ option ได้ทั้งหมด สาม ช่องเลยครับ ก็คือช่อง สี่ ช่อง สาม แล้วก็ช่องที่สองเนาะ โดย option มันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆมาเลือกอ่านได้เอง มันสามารถ option ได้ทั้งเสื้อ muff รองเท้า แล้วก็ประดับเลยครับ โดยการ option นะครับ มันจะมีวิธีการการันตี option ในส่วนช่องที่ สอง ให้ด้วยครับ ซึ่งมันจะใช้ Ametrine Fragment ค่อนข้างจะมากเลย แต่ณวันนี้ผมยังไม่ได้ทำการันตีให้เพื่อนๆดูนะ ผมจะทำการสุ่ม option ตั้งแต่ช่อง สี่ ช่อง สาม ช่อง สอง ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นไอเดียก่อนครับ แต่ถ้าใครอยากดู list ง่ายๆนะครับ ผมก็แนะนำในส่วนของเว็บ Hazy Forest แล้วกัน ณ ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าในการ option แต่ละสล็อตเนี่ย มันจะใช้ Ametrine Fragment เท่าไหร่บ้างนะครับ เพราะว่าหน้าเว็บไซต์ของ จี จี ที เนี่ยไม่ได้กล่าวเอาไว้ ผมก็เลยขอมาดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ในส่วนของการแลกอุปกรณ์สวมใส่แต่ละส่วนเนี่ย เราจะใช้ทั้งหมด สา ร้อยห้าสิบ Ametrine Fragment ครับ เดี๋ยววิธีการแลกไปดูใน in game แล้วกัน แต่ให้เพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไว้ก่อนเนาะ ซึ่งนะ Hazy Forest เขาจะเรียก สาม สอง หนึ่ง เนาะ แต่ถ้าเป็นในเกมที่เราเล่นกันอยู่จะเรียก สี่ สาม สอง แล้วกัน โดยการ option จะมี สอง ระบบก็คือ normal enchant กับ perfect enchant ครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยเราก็เรียกการันตีช่องที่ สอง นั่นเองครับ แต่ในส่วนของ normal enchant นะครับ ก็สามารถออก option ที่เป็นแบบ rare ๆได้ แต่มันจะออกแบบสุ่ม ซึ่งมันใช้ในส่วนของ Ametrine Fragment น้อยกว่าในส่วนของการการันตีครับ ในส่วนของสล็อตช่องที่สี่เนี่ยใช้ Ametrine Fragment สิบห้า อัน แล้วก็เงิน หนึ่งแสน เซนนี่ครับ สล็อตที่ สาม ครับใช้ ยี่สิบห้า อัน เงินแสนห้าสล็อตที่ สอง ใช้ ห้าสิบ Ametrine Fragment แล้วก็เงิน สองแสน เซนนี่ครับ ของสล็อตช่องที่ สอง ที่เป็นการันตีเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของ Ametrine Fragment สองพันห้าร้อย อัน แล้วก็เงินอีก สิบ ล้านเซนนี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆมาที่ Grey Wolf Village ครับ และก็ในพิกัดที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้ มันจะมีทั้งหมด สาม เอ็น พี ซี ครับ เอ็น พี ซี ตัวแรกก็คือ เอ็น พี ซี หัวทองนั่นเองครับ เมื่อเราคุยกับเขามันจะมีให้เลือกอยู่ สอง หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือแลก Armor ครับ หัวข้อที่ สอง ก็คือการ Enchant Grey Wolf เราไปดูกันที่หัวข้อแรกก่อน มันจะมีให้เราแลกทั้งหมดตามที่ผมได้พูดไปก่อนหน้า โดยการใช้ Ametrine Fragment ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ชิ้นนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแลกในส่วนของ Grey Wolf Suit มาให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน ซึ่งถ้าเราเดิน Main Quest Side Quest แล้วก็ Daily Quest อย่างที่ผมทำ Quest ไปให้ดูใน สอง คลิปก่อนนะครับ สามารถแลกได้ถึง สอง ชุดเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าเราแลกไป สอง ชุดแล้วเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่เพียงพอต่อการมา option เนาะ ซึ่งถ้าอยากจะได้ option อีกต้องเอาตัวอื่นมาเดิน หรือต้องทำ Daily Quest ไว้ทุกๆวันเพื่อที่จะมา option ครับ เมื่อพึงพอใจในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ชิ้นไหนแล้วก็กด buy มาได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไป option กันนะครับ เรามาดูในส่วนของ เอ็น พี ซี หัวม่วงที่เป็นผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี หัวม่วงตัวนี้มันก็คือกาฟาที่อยู่ตามเมืองต่างๆในรูนมิดการ์ดนั่นเลยครับ หัวข้อแรกคือการใช้งาน Storage ก็คือการเปิดคลังกาฟานั่นเองที่เรารู้จักกันนะครับ หัวข้อที่สองครับใช้งานร้านค้า ซื้อสินค้าก็จะเป็นการซื้อพวกยาเร่งพวก B-Wing แล้วก็อะไรต่างๆที่เราเคยใช้งานกันเป็นปกติครับ หัวข้อที่สองขายของที่มีอยู่ก็คือการขายขยะหรืออะไรที่เพื่อนๆอยากขายลง เอ็น พี ซี นั่นเองครับผม สุดท้ายก็เป็น เอ็น พี ซี คุณยายหัวม่วงตัวนี้ครับ เขาก็จะให้เราเอาในส่วนของอาวุธ Adulter ที่มีการบวกเก้าแล้วมา reform เป็น Viva-Tz นั่นเองครับ โดยการ reform เนี่ยก็จะมี reform แบบธรรมดาแล้วก็ reform แบบขั้นสูงเนาะ เพื่อนๆมีอาวุธบวกเก้าแล้วก็วัตถุดิบพร้อมก็สามารถ reform ได้เลยครับ เราก็วนกลับมาที่ เอ็น พี ซี หัวทองตามเดิมครับ และเราก็เลือก Enchant Grey Wolf ในส่วนของที่เราซื้อมาเป็น Armor นั่นเองครับ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่าถ้าไม่ใส่เราจะสามารถ Enchant มันได้หรือเปล่าครับ ผมไม่สามารถ Enchant ให้เพื่อนๆดูได้ เพราะว่าถ้าเราจะ Enchant ได้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะใส่หรือเรา ไม่ใส่เสื้อครับ แต่ต้องบวก เจ็ด ในส่วนของ Grey Wolf Suit แล้วก็ Grey Wolf Robe ก่อนครับ ถึงจะทำการ enchant ได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแลกในส่วนของประดับแล้วก็ enchant ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันครับ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว เราคุยกับเขาเพื่อทำการ enchant มันก็จะมาเจอหน้า ยู ไอ แบบใหม่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆกดคลิกมาหนึ่งที่ ซึ่งการจะ enchant ณตอนนี้มันจะเริ่มจากในส่วนสล็อตที่ สี่ ครับ ซึ่งเป็นการสุ่มเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองทำการ enchant เลย แล้วก็ใช้เงินที่ หนึ่งแสนเซนนี่ครับ มันก็จะเป็นหน้า ยู ไอ ใหม่แบบนี้เนาะ Enchant ที่ผมได้ก็จะเป็นในส่วนของ AGI หนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ในส่วนของ Enchant ช่องที่ สาม นะครับ เราจะใช้เงินอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เค และก็ Amethyst Fragment ยี่สิบห้า อันครับ แล้วมันก็จะสุ่ม option ต่างๆ มากมายนะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเลย เราก็ Enchant ไปเลยครับ ช่องที่ สาม ที่ผมได้ก็จะเป็นในส่วนของ Fighting Spirit หนึ่ง เนาะ ได้ Perfect Hit สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ระยะใกล้ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีโอกาสออก option พิเศษอย่างดูด เอช พี บ้างหรือเปล่าครับ เราจะได้เอาไว้ใช้ให้ Super Novice หรือในส่วนของ Inquisitor ของเราฟาร์มนั่นเองครับผม เดี๋ยวไปหาในส่วนของ Amethyst Fragment มาก่อนครับ ตอนนี้มีไม่พอ เมื่อเงินพร้อม Amethyst Fragment พร้อม สุดท้ายใจเราต้องพร้อมด้วยครับ และเราก็กด Enchant ได้เลย แต่ก่อนที่เราจะกด Enchant ครับ มันมีให้เราเลือกการันตีด้วยครับ สมมติผมเอาในส่วนของ All Force นะครับ ผมก็คลิก All Force ตรงนี้ได้เลย และ Amethyst Fragment สองพันห้าร้อย อันกับเงิน สิบ เอ็ม ครับ ข้อมูลตรงตามที่ Hazy Forest บอกไว้ครับ แต่ณวันนี้เรามีไม่พอหรอก เราไป random กันดีกว่า เพื่อความมันในชีวิตครับ กด สาม สอง หนึ่ง มา ปั๊บ สิ่งที่เราได้ครับ Fatal หนึ่งครับ ก็คือได้ cri บวกหก แล้วก็ crit damage หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ถามว่าแย่ไหมสำหรับตัวนี้ ผมมองว่ามันไม่แย่นะ เพราะว่ามันสามารถใช้กับ Super Novice ของผมได้ ในส่วนของ AGI ครับ ตัดไปเลย เพราะเราจะได้ AGI แค่หนึ่งเท่านั้นครับ ประดับมันตีบวกไม่ได้ เราจะได้ในส่วนของช่องที่ สาม แล้วก็ช่องที่ สอง เอามาไว้ใช้งานครับ ซึ่งในส่วนของ Hyper Novice สาย Mega Sonic ครับ เข้าเงื่อนไขช่องที่ สาม แล้วก็ช่องที่ สอง ทั้งหมดครับ แต่มันอาจจะยังไม่ดีมากถ้าเทียบกับประดับอื่นๆครับ เราก็สามารถที่จะ reset มันได้เช่นกันถ้าเราไม่ต้องการนะ ก็ให้เราคุยกับหัวทองตัวเดิมครับ แล้วเลือกหัวข้อ Enchant Grey Wolf นั่นแหละ แล้วก็เลือกประดับข้างซ้ายครับ แล้วก็คลิกมา และก็เลือกหัวข้อตรงนี้ว่า Reset ครับ เขาจะใช้อีก ยี่สิบห้า Amethyst Fragment ครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกัน แต่มันเป็นการ reset แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อุปกรณ์ไม่สูญหาย ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนตอนแรกที่เราไม่มี option เสริมครับ เดี๋ยวผมจะกลับไป option อีกหนึ่งรอบ และจะให้เพื่อนๆดูว่ารอบนี้ได้อะไรครับ ในช่องแรกเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับ ใครได้อะไรก็ตามนั้นครับ ส่วนในช่องที่ สอง ผมได้ เอส พี Recovery ครับ ฟื้นปริมาณ เอส พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และช่องสุดท้ายก็ได้ในส่วนของ All Force นั่นเอง ก็เป็น damage ระยะใกล้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้ถือว่าโคตรดีเลยนะ เพราะได้ All Force ใน option พิเศษ ซึ่งถ้าเราการันตีอ่ะมันต้องใช้ถึง สองพันห้าร้อย อัน แต่ถ้าตรงนี้ออก Fighting Spirit จะสวยมากเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเก็บไว้หรือไปขายก็ได้ แต่ถ้าเป็นใน Super Novice ใช้แบบเมื่อกี้ผมว่าก็อาจจะดีกว่าตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ได้แบบนี้ก็ happy แล้วไม่ reset แล้วจ้า ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของการพาดูอุปกรณ์เกมวูฟแล้วก็การ option ให้เพื่อนๆดูครับ รวมถึงการ reset ด้วยเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะทำเป็นแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ ในการมาสุ่ม orb แบบนี้ ในส่วนของเกมวูฟอะบางอันมันยังใช้ได้ แต่มันก็มีอีกหลายอันที่มันค่อนข้างจะตก patch ไปแล้ว เพราะว่าของแท้ที่มันมีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะตอนนี้มันก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่ามันค่อนข้างจะดีกว่าของ patch ณปัจจุบันครับ แต่บางอาชีพก็ยังจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของบางอุปกรณ์แล้วก็บาง enchant ครับใครที่ดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ